สวัสดีครับ พบกับผมริวพัสกรในช่อง Sci-Fi Story กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาลงรายละเอียดกันนะครับสำหรับคนที่ข้องใจเกี่ยวกับรูปแบบการเดินทางข้ามเวลาในจักรวาลภาพยนตร์มาเวลว่ามันมีกี่แบบ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็ได้ทำแผนภาพการข้ามเวลาในรูปแบบต่างๆ เอาไว้ ว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปดู เราไปฟังที่มอร์โดเคยพูดเอาไว้ในตอนที่ Doctor Strange ใช้ Time Stone เป็นครั้งแรกกันดูนะครับ
Temporal manipulations can create branches in time, unstable dimensional openings, spatial paradoxes, time loops. You want to get stuck reliving the same moment over and over forever, or never having existed at all?
ซึ่งสิ่งที่มอร์โดพูดมาเนี่ยแหละครับ คือความเป็นไปได้ทั้งหมดของหลักการการเดินทางข้ามเวลาในจักรวาลภาพยนตร์มาเวลครับ ซึ่งเริ่มแรกนะครับก่อนที่จะมีเส้นเวลาเนี่ยต้องเกิดเหตุการณ์บิ๊กแบงที่ทำให้ก่อกำเนิดจักรวาลและเส้นเวลาขึ้นมา โดยมี Infinity Stone ทั้ง 6 เม็ดที่คอยรักษาเส้นเวลาในจักรวาล ซึ่งเส้นเวลาก็จะเริ่มต้นตั้งแต่การก่อกำเนิดจักรวาล และจะสิ้นสุดลงเมื่อจักรวาลมาถึงจุดจบ หรือหมดอายุขัยลงนั่นเองครับ ซึ่งไม่ว่าจะจักรวาลไหนก็จะเริ่มต้นด้วยการก่อกำเนิดจักรวาล และการดับสูญของจักรวาลเท่านั้น งั้นเราไปเริ่มดูวิธีการเดินทางข้ามเวลาวิธีแรกที่ทุกคนรู้จักกันดีที่สุดก่อนนะครับ นั่นก็คือมิติควอนตัมซึ่งเป็นช่องทางในการเดินทางข้ามเวลาไปยังณจุดเวลาที่กำหนดไว้ ซึ่งมิติควอนตัมถูกนิยามจากบรูซแบนเนอร์นะครับว่าปัจจุบันที่เราจากมาจะกลายเป็นอดีต ส่วนอดีตที่เราเดินทางไป จะกลายเป็นอนาคตที่เกิดขึ้นใหม่ ซึ่งหากเราเปลี่ยนแปลงบางสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต จะไม่ทำให้เส้นเวลาดั้งเดิมของเราเปลี่ยนแปลงไป นั่นหมายถึงมันจะเป็นการสร้างความเป็นจริงใหม่ขึ้นมา หรือที่เส้นเวลาแตกกิ่งออกนั่นเอง และหากไม่มีการถูกยับยั้งจาก TVA ก็จะกลายเป็นจักรวาลใหม่ หรือกลายเป็น Multiverse นั่นเองครับ วิธีที่ 2 Time Stone หรือมณีเวลา เป็นการข้ามเวลาโดยไม่ทำให้เกิดการแตกแขนงของเส้นเวลาใหม่ เนื่องจาก Time Stone นั้นไม่ใช่การกระโดดไปจุดเวลาที่กำหนดไว้แบบมิติควอนตัม แต่เป็นการย้อนเวลาแบบ reverse เหตุการณ์ย้อนกลับไปจากจุดที่ตัวเองอยู่ทำให้เส้นเวลาจากจุดที่ตัวเองอยู่ ก็จะย้อนกลับไปด้วยเหมือนกันทำให้อนาคตนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยไม่เกิดเส้นเวลาเส้นใหม่ อีกทั้งยังสามารถเร่งกระแสเวลาไปดูความเป็นไปได้ในอนาคต ที่จะสามารถเกิดขึ้นในเส้นเวลาของตนเองด้วย อย่างใน Infinity War ที่ Doctor Strange มองดูวิธีเอาชนะธานอส 14 ล้าน605 แบบ ซึ่งนี่คือกิ่งก้านสาขาของเวลาที่จะสามารถแตกออกไปได้สำหรับจักรวาลนี้ อยู่ที่ว่า Doctor Strange นั้นจะเลือกกิ่งไหน ซึ่งแน่นอนครับว่าต้องเลือกหนึ่งกิ่งที่เป็นชัยชนะอยู่แล้วครับ ซึ่งในหนึ่งเส้นเวลานั้น อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนหากคุณเป็นผู้ถือครอง Time Stone แต่ Time Stone นั้นก็มีขีดจำกัดในการย้อนกลับไปแก้ไขบางสิ่งเช่นกัน อย่างในซีรีส์ What If ที่มีการกล่าวถึง Absolute Point in Time หรือจุดสมบูรณ์ของเส้นเวลา ซึ่งถือเป็นเหตุการณ์ที่ถูกล็อกไว้ตายตัวในจักรวาลนั้นๆ ถือเป็นสิ่งที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ซึ่งหากพยายามแก้ไขจุดสมบูรณ์ ก็จะนำพาไปสู่การพังทลายลงของจักรวาลนั่นเองครับ วิธีที่ 3 Time Di'Alla เป็น Artifact อย่างหนึ่งที่สามารถทำให้ผู้ใช้สามารถเดินทางผ่านเส้นเวลาได้ ไม่ว่าจะเป็นเดินหน้าไปยังอนาคต หรือย้อนกลับไปในอดีต ซึ่งแม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไป แต่สถานที่ที่เราอยู่นั้นจะยังคงเป็นที่เดิม เช่น หากเราใช้ Time Di'Alla ในบ้านของเรา และย้อนเวลากลับไป 65 ล้านปีก่อน บ้านที่เราอยู่อาจจะหายไป และกลายเป็นทุ่งกว้างหรือป่าแทน และอาจจะมีแมวจรจัดเป็นไทแรนโนซอรัสเร็กก็เป็นไปได้ครับ ซึ่งในจักรวาลของ Agents of S.H.I.E.L.D. นั้น เราได้รับรู้ในเส้นเวลาของ Agents of S.H.I.E.L.D. ว่าโลกจะต้องแตกสลาย และหน่วย S.H.I.E.L.D. ได้ใช้ Time Di'Alla ข้ามไปยังอนาคต เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์โลกแตก เพื่อที่จะสามารถกลับไปหยุดยั้งเหตุการณ์โลกแตก และเมื่อหน่วย S.H.I.E.L.D. นั้นจัดการปัญหาในอนาคตได้สำเร็จ หน่วย S.H.I.E.L.D. ก็สามารถกลับไปปัจจุบันเดิมของตัวเอง เพื่อจัดการกับปมปริศนา และแก้ปัญหาโลกแตกได้สำเร็จ นี่จึงทำให้เส้นเวลาดั้งเดิมของ Agents of S.H.I.E.L.D. นั้น เกิดการแตกกิ่ง และกลายเป็นจักรวาลใหม่ที่โลกไม่แตก ส่วนในจักรวาลที่โลกแตกนั้น ผู้คนในอนาคตก็ยังคงต้องใช้ชีวิตต่อไป หรือเหตุการณ์ในซีซั่น 7 ที่โลกกำลังถูกบุกโดยโครนิครอมในยุคปัจจุบัน ที่ต้องการจะยึดดาวโลกเป็นดาวใหม่ของตนเอง เนื่องจากดาวบ้านเกิดดั้งเดิมนั้นโดนทำลายไปแล้วโดยไอเซลซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่มาจาก Fear Dimension ซึ่งเป็นมิติที่ดำรงอยู่นอกเหนือจาก Multiverse และเป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตที่ไร้รูปลักษณ์ที่ต้องการจะเข้ามาสู่มิติของโลก เพื่อที่จะมีรูปลักษณ์เป็นของตนเอง ซึ่งหน่วย S.H.I.E.L.D. นั้นก็สามารถหยุดการรุกรานของไอเซลได้สำเร็จ ในขณะเดียวกันโครนิคอมก็โจมตีฐานของหน่วย S.H.I.E.L.D. อยู่ และในขณะเดียวกันก็มีโครนิคอมบางส่วนที่ย้อนเวลากลับไปในอดีต เพื่อที่จะถอนรากถอนโคนหน่วย S.H.I.E.L.D. ตั้งแต่ต้นกำเนิด ซึ่งหน่วย S.H.I.E.L.D. จึงได้ใช้เศษชิ้นส่วนจาก Time Di'Alla ในการย้อนกลับไปในอดีต เพื่อหยุดยั้งพวกโครนิคอม จนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ในอดีต จนเหตุการณ์ในอดีตผิดเพี้ยนไปหมดทำให้ไทม์ไลน์นั้นแตกกิ่งออกกลายเป็นจักรวาลใหม่ขึ้นมา และประเด็นสำคัญก็คือ การย้อนอดีตในครั้งนี้นั้น เป็นการย้อนอดีตเพื่อหยุดยั้งโครนิครอมที่ยังคงโจมตีโลกอยู่ในปัจจุบัน โดยการที่ประวัติศาสตร์ในอดีตเปลี่ยนแปลงจนกลายเป็นไทม์ไลน์ใหม่ เป็นหนึ่งในแผนที่ถูกวางไว้ เพื่อนำตัวคนที่ตายไปแล้ว หรือเรียกได้ว่าไม่มีตัวตนในจักรวาลดั้งเดิมของพวกเขา ให้พากลับไปในจักรวาลดั้งเดิมของพวกเขา ซึ่งบุคคลนั้นก็คือโคราที่เป็น Inhuman ที่มีพลังมากพอในการจะหยุดยั้งการรุกรานของโครนิคอมได้ ดังนั้นหน่วย S.H.I.E.L.D. จึงได้วางแผนในการสร้างอุโมงค์ควอนตัมไว้ใน2ไทม์ไลน์เพื่อที่จะสามารถกลับไปหยุดยั้งเหตุการณ์รุกรานของโครนิครอมในไทม์ไลน์เส้นเดิมของพวกเขาได้ สรุปแล้วก็คือ Time Di'Alla นั้นเป็นการเดินหน้าถอยหลังแบบเส้นตรงในเส้นเวลา แต่หากเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่ง จนบางอย่างเกิดผิดเพี้ยนไป จะทำให้เกิดการแตกกิ่งของเส้นเวลา จนทำให้เกิดเป็นไทม์ไลน์และจักรวาลใหม่ขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งการจะกลับไปจักรวาลดั้งเดิมของตนเอง จึงทำได้ด้วยการใช้มิติควอนตัมครับ วิธีที่ 4 Time Machine ของ Runaway เป็นเครื่องย้อนเวลาที่ใช้หลักควอนตัมฟิสิกส์ที่ถูกสร้างโดยเชสไตน์ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกทีมของกลุ่ม Runaway ซึ่งเครื่อง Time Machine นี้ถูกสร้างขึ้นโดยได้คัมภีร์ The Abstract เป็นส่วนช่วยในการสร้าง ซึ่งคัมภีร์นี้นั้นเป็นคัมภีร์ของเอเลี่ยนชาวกิบโบริม ซึ่งได้บรรจุความรู้มากมายที่สั่งสมมาของชาวกิบโบริม ซึ่ง Time Machine นี้มีลักษณะเป็นนาฬิกา คล้าย GPS เวลาของโทนี่ สตาร์ค แต่ภาพรวมของการใช้งานนั้นไม่เหมือนกับการใช้มิติควอนตัมในการข้ามเวลาซะทีเดียว เพราะมิติควอนตัมเราจะเห็นว่าต้องมีการสวมชุดในการเดินทางข้ามเวลา เพราะทุกคนจะต้องเดินทางผ่านมิติควอนตัมซึ่งเปรียบเหมือนเป็นอวกาศชนิดหนึ่ง หากไม่ใส่ชุดไว้ในขณะเดินทางอาจถึงขั้นตายได้ ในขณะที่เครื่อง Time Machine ใน Runaway นั้น เป็นการเดินทางโดยการ reverse ตัวเองกลับไปในอดีต โดยใช้การเดินทางในรูปทรงโดนัทหรือ closed time like curve และด้วยเหตุนี้เหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงในอดีต ห้ามเกิดการเปลี่ยนแปลงมากจนเกินไป เพราะจะส่งผลให้ตัวตนในอนาคตสูญสลายไปหากตัวเราในอดีตเกิดการเปลี่ยนแปลง การเดินทางข้ามเวลาในวิธีนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราไม่ควรจะพูดคุยหรือมีปฏิสัมพันธ์กับตัวเองในอดีต เพราะอาจจะส่งผลให้ตัวตนของใครหลาย ๆ คนในอนาคตสูญสลายไปนั่นเอง หรือสรุปง่าย ๆ ก็คือ นี่เป็นการเดินทางย้อนเวลาแบบเป็นเส้นตรงในจักรวาลมาเวลนั่นเองครับ ซึ่งต่างจากมิติควอนตัมที่ย้อนอดีตไปแก้ไขบางสิ่ง ก็จะกลายเป็นการสร้างจักรวาลใหม่ขึ้นมาแทน ซึ่งผมมองว่าเทคโนโลยีการข้ามเวลาของเชสไตน์นั้น มีความคล้ายคลึงกับเทคโนโลยีการข้ามเวลาของเคเบิลในภาพยนตร์ Deadpool 2 เช่นกัน เนื่องจากเมื่อเราเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ในอดีต ก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตได้นั่นเองครับ วิธีที่ 5 การข้ามเวลาผ่านจิต นี่เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจครับกับการเดินทางข้ามเวลาผ่านจิตของตัวเองใน X-Men Days of Future Past ซึ่งเราจะเห็นจากเรื่องนะครับว่า Kitty Pryde เนี่ยได้ทำการส่งจิตของโลแกนเนี่ยไปสิงจิตของตัวเองในอดีต เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ ซึ่งหากการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ทำได้สำเร็จนั้น ก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องราวในอนาคตได้เช่นกันครับ เมื่อโลแกนตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ก็จะพบกับอนาคตที่เปลี่ยนไปนั่นเอง ซึ่งผมคิดว่าถ้าพูดตามหลักการของ MCU ก็คือ Infinity Stone ทั้ง 6 จะคอยรักษาภาวะความเป็นจริงทั้ง 6 และคอยรักษาทางไหลของเวลา ซึ่งหากเป็นการเดินทางข้ามเวลาผ่านจิตของตัวเองกลับไปยังอดีต เป็นการใช้ช่องทางของ Soul Stone ในการนำพาจิตวิญญาณล่องลอยกลับไปในเส้นเวลา นั่นอาจหมายความว่ามีความเป็นไปได้ครับว่าจะสามารถแก้ไขอดีตได้โดยไม่เป็นการสร้างการแตกกิ่งของเส้นเวลา เช่นเดียวกันกับการใช้ Time Stone ซึ่งสิ่งที่ผมพูดมาเป็นเพียงทฤษฎีที่ผมมองว่ามีความเป็นไปได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ซึ่งในการเดินทางข้ามเวลาแต่ละวิธี ทั้งหมดล้วนเป็นการแทรกแซงเวลาอย่างที่มอร์โดได้บอกไว้ดังนี้ครับ
Temporal manipulations can create branches in time. Unstable dimensional openings. Or never having existed at all.
ซึ่งการแทรกแซงเวลาก็จะมีความอันตรายอยู่ครับหากเกิดความผิดพลาด ซึ่งหนึ่งในความอันตรายก็คือ Time Vortex ที่เจเน็ตแวนไดได้พูดเอาไว้กับสกอตว่าระวังถูกดูดเข้าไปใน Time Vortex เพราะจะไม่สามารถดึงสกอตออกมาจากที่นั่นได้ ซึ่งเราก็ได้เห็นความน่ากลัวของการเกือบถูกดูดเข้าไปใน Time Vortex ของทีม Agents of S.H.I.E.L.D. ครับ นั่นก็คือ Time Loop หรือวังวนเวลา ซึ่งใน Agents of S.H.I.E.L.D. Season 7 นะครับ ตอนที่ 9 เราก็จะพบว่า Time Drive ในการกระโดดข้ามเวลาของทีม S.H.I.E.L.D. นั้น ได้เกิดความเสียหาย Overload จนทำให้เครื่องเซฟเฟอร์นั้น jump ใน jump จนทำให้เครื่องเซฟเฟอร์นั้นเข้าใกล้ Time Vortex มากขึ้นเรื่อยๆ และในระหว่างที่เข้าใกล้ Time Vortex ก็ทำให้เหตุการณ์ Time Loop หรือวังวนเวลาเกิดขึ้นมา
Time loops! You want to get stuck reliving the same moment over and over forever, or never having existed at all?
ทำให้เกิดเหตุการณ์วนซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆ จนกว่าจะสามารถซ่อม Time Drive และหนีออกไปจากวังวนเวลาได้สำเร็จ ซึ่งบนยานนั้นมีเพียงแค่คนที่หลับอยู่ในเครื่อง Hyper Sleep เท่านั้นที่จะสามารถจำเหตุการณ์ในแต่ละ loop ได้ หรือหากตายไปในแต่ละ loop ใด loop หนึ่ง ก็จะต้องเริ่มเรียนรู้เหตุการณ์ทุกอย่างใหม่ตั้งแต่ต้นเช่นกันครับ ซึ่งเรื่องราวของวังวนเวลาก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์ Doctor Strange เช่นกัน ในการที่ Doctor Strange ใช้ Time Stone ในการสร้างวังวนเวลาในการจองจำดอร์มามูให้อยู่ในเหตุการณ์เดิมตลอดกาลจนกว่าจะคลายคาถา ซึ่งก็เรียกได้ว่า Time Stone นั้นก็ถือเป็นไอเทมที่มีความโหดมากจริงๆครับในจักรวาล MCU ทั้งหมดนี้นะครับก็ถือเป็นภาพรวมของกฎแห่งเวลาใน MCU นะครับว่ารูปแบบการเดินทางข้ามเวลานั้น มีทั้งการเดินทางข้ามเวลาในรูปแบบที่เปลี่ยนแปลงอดีต และกลายเป็นความเป็นจริงใหม่ และวิธีย้อนอดีตที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ และสามารถสูญสิ้นการมีตัวตนอยู่ของตัวเองในอนาคตได้ เนื่องจากเทคโนโลยีและสิ่งต่างๆ ที่ใช้ในการข้ามเวลานั้นมีความแตกต่างกัน จึงสามารถได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันนั่นเองครับ ซึ่งผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะสามารถทำให้ทุกคนนะครับรับรู้ถึงการเดินทางข้ามเวลาในจักรวาล MCU มากขึ้นนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่อง Sci-Fi Story ครับ แต่ก่อนจะจากกันไป เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ ผมพร้อมรับฟังทุกความคิดเห็นของทุกคนครับ สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย